ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ ก็เอาหวยรัฐบาลไทย ชุดวัดใจบนนะคะ แล้วก็จะตัดดับให้พร้อมนะคะ ก็คือมาลงนะคะเนาะนี่ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ อันนี้จะเป็นชุดวัดใจบนนะคะ ชุดวัดใจบนนะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะ นาคก็ว่าจะลงครบทั้งหมดละ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาคจะเอาชุดนี้นะคะ ตัดในนี้เลยนะคะเนาะ นาคจะเอาชุดนี้ตัดกับชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดวัดใจนะคะ ตัวล่างนี่คือเป็นตัวกันนะคะ นาคคั่วออกมาให้ทั้งหมดนะคะเนาะ เลขเด่นนะคะ เลขเด่นนะคะ งวดนี้นะคะ นาคเด่นไปที่หนึ่งที่ศูนย์ที่สองที่เก้า คือถามว่าทำไมเลขเยอะนะคะ คือจริงๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอย้อนดูงวดที่แล้ว งวดที่แล้วดูนะคะเพื่อนๆพี่ ใครไม่ดับตามนาคก็คือเอาตามนี้มันก็คือเข้านะคะเนาะ คืออันนี้นาคก็ดับตามสูตรนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ นาคก็ดับตามสูตรนะคะ แต่จริงๆแล้วเลขงวดนี้นะคะ นาคบอกไว้เลยนะคะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเหลือ เดี๋ยวนะคะ แต่นี้นาคทำตามสูตรนะ นาคบอกไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ทำไมนาค เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง เออ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ใช่ใช่ ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว น่านึกว่าหน้าเขียนผิด ถูกแล้วค่ะ หน้าเกาเลขหลักขึ้นแค่นี้นะคะเนาะ เดี๋ยวหน้าจะตัดดับให้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา กระชับนะคะ ก็คือ ไม่ให้แบบ กินเวลาเยอะนะคะเนาะ เพราะว่าคลิปนึงน่าจะอัดอยู่ประมาณสิบกว่านาที หน้าก็จะปิดคลิปเลยนะคะเนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ศูนย์สามมีไม่เอ่ย เนี่ยค่ะ มีดับเลยนะคะ หน้า อ้าว ทำไมมัน ปากกาไม่ออกเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ปากกาไม่ออกเลย นาคจะเอาดับชุดนี้นะคะดับชุดนี้มาดับในนี้เลยนะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยค่ะอ่ะ สองหกมีไหมเอ่ยนาคจะดับในภาพรวมๆก่อนนะคะ แล้วก็ห้าสามห้าสามสามห้ามีไหมเอ่ยเออนี่ เจ็ดหกเจ็ดหกหกเจ็ดมีไหมเอ่ยนะคะ ศูนย์แปดมีไหมอ่าศูนย์แปด ห้าแปดห้าแปดมีไหมเอ่ย ห้าแปดไม่ห้าแปดหลักแปดห้าแปดไม่มี แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่หนึ่งสองหนึ่งสองมีไหมอ่าหนึ่งสองไม่มี หกสองอ่าหกสองสองหกไปแล้วแปดห้า แปดห้าห้าแปดไม่มีหนึ่งเจ็ด นี่ค่ะหนึ่งเจ็ด แล้วก็สี่สี่มีไหมเอ่ย สี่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 ไม่มีหกเจ็ด เก้าสี่ แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองไม่มีสี่เก้าอ่าไปแล้วเจ็ดหนึ่ง เก้าเก้า แล้วก็สามห้าไปแล้วแล้วก็สามศูนย์ไปแล้วนี่ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะนาคติ๊กติ๊กหลักให้ หลัก อะไรเนี่ย หลักหนึ่งนะคะหลักหนึ่งก็คือหลักนี้นะคะเพื่อนๆพี่อันนี้หลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้หลักศูนย์ แล้วก็หลักที่สองคืออันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือหลักเก้า สามคือตัวกันนะคะเพื่อนๆพี่แต่สามนี้เรายังไม่ต้องไปดูได้แต่เป็นตัวกันเราเอาไว้ก่อน นี่ค่ะติ๊กไว้ก่อน นี่ค่ะอันนี้หลักที่หนึ่งหลักที่สองหลัก หลักที่หนึ่งหลักที่สองแล้วก็หลักที่ศูนย์ อันนี้หลักเก้า หลักหนึ่งนะคะตัดออกไปได้หนึ่งตัวก็คือเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ หลักสองหลักสองก็ตัดได้ออกแค่หนึ่งตัวเองนะคะเพื่อนๆพี่ก็คือหกสอง แล้วก็หลักที่สามก็คือ หลักศูนย์นะคะตัดได้ออกสองชุดก็คือสามศูนย์กับแปดศูนย์ แล้วก็หลักที่สี่ก็คือหลักเก้าหลักเก้านี้ตัดได้แค่ชุดเดียวก็คือสี่เก้า แต่หลักสามนี่ก็คือเอาไว้ก่อนนะคะเพราะมันเป็นตัวกันเนาะก็ตัดได้แค่ตัวเดียวก็คือห้าสาม นาคเอาดับชุดนี้นะคะนาคเอาดับชุดนี้มาดับนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ เลขที่เหลือก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่เลขที่เหลือก็จะประมาณนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ อันนี้หลักนี้ก็เหลือประมาณนี้ หลักศูนย์นะคะมีสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็หลักเก้ามีห้าเก้าสามเก้าหกเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้านะคะแล้วก็หลักที่สองมีสี่สองห้าสองสามสองแปดสองเจ็ดสอง แล้วก็หลักสี่ ใช่ไหมอ๋อหลักหลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งก็เหลือสี่หนึ่ง เหลือสี่หนึ่ง เหลือสี่หนึ่งแล้วก็อะไรเนี่ยห้าหนึ่ง เหลือสี่หนึ่งเหลือห้าหนึ่งเหลือสามหนึ่งเหลือหกหนึ่งเหลือแปดหนึ่งนะคะ ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่แต่วันนี้น่าจะตัดให้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้น่าจะตัดให้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว ดับเดียวนะคะดับเดียวดับเดียวเดี๋ยวน่าจะเอามาตัดให้ก่อนวันหวยออกนะคะแล้วก็พูดคุย เนาะแต่นาคยังไม่รู้นะคะว่านาคจะเอาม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 าดับให้อีกวันไหน ก็วันนี้นาคดับให้แค่นี้นะคะนาคเอาชุดนี้นาคเอาชุดนี้มาดับให้ ประมาณนี้นะคะเนาะ ดูตามหลักเลยนะคะนาคเด่นหลักสิบหน่วยไปที่หนึ่งที่ศูนย์ที่สองที่เก้านะคะ ที่หนึ่งที่ศูนย์ที่สองที่เก้า อ่า ถ้าดับมันดับอยู่จริงๆนะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหน้าขอดูดับหน้าก่อนแป๊บนึง อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยอันนี้ล่างไปทางไหนเนี่ยเอาทำไมถึงไม่เก็บ อืม อันนี้ดับบนใช่ไหม ดับบนจริงๆแล้วน่าจะใช้ไม่กี่ชุดนะคะ น่าจะเขียนว่าใช้ใช้ น่าจะเป็นชุดนี้นะ ชุดไหนที่นาคใช้นาคก็จะเขียนว่าใช้นะคะเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้ใช้นี้ไม่ได้ใช้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคขอมัดมัดไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนาคขอดูก่อนนะคะว่าดับเดี่ยวของนาคมัน อันไหนที่มันจะโอเค มันจะมีเดี๋ยวนะคะ คือที่นาคทำไว้มันมีอยู่นะเดี๋ยวนะ อันนี้ใช้ได้เดี๋ยวนะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่สี่สูตรนะคะ
ผมอยากได้แก้วเปล่า
ข้างในเลยค่ะ จะเอาอะไรเดี๋ยวเดินดูเลยนะคะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่สูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ๆดูนะ เดี๋ยวนะคะ สี่สูตร มันจะตรงกระดับนาคไหมเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูมันจะตรงกระดับนาคหรือเปล่า คือดับดับงวดเนี้ยดับเดี่ยวมันก้ำกึ่งนะคะ เพื่อนๆพี่ๆดับเดี่ยวของนาคคือมันก้ำกึ่งนะคะ ดับเดี่ยวที่นาคเอามาใช้ทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่สูตร อืม หนึ่ง อืม ทั้งหมดจะมีอยู่สี่สูตรนะคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนาคมาดับให้อีกทีนึงดีกว่าเนาะ เพราะว่าคือมันต้องมันต้องลอก มันต้องคัดตัวในนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวก่อนวันหวยออกนะคะ ก็เดี๋ยวนาคจะมาทำคลิป พูดคุย มาทำคลิปพูดคุยก่อนหวยออกนะคะ แนวนาคก็จะมาเขียนหลักเลขเอ่อที่ชอบให้นะคะเนาะ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ถ้าว่างอันไหน เดี๋ยวนาคก็จะทำลงอันนั้นให้นะคะ อันไหนคะ อันนี้ใบละสิบสอง เดี๋ยวอันไหนถ้าหน้ากว้างหน้าก็จะทำลงให้ดูก่อนนะคะ ใส่ถุงไหม
ไม่เป็นไรครับ
นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนก่อนวันนะคะ เดี๋ยวนาคจะลงให้อีกทีนึงนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆก็ดู เพราะว่าจริงๆแล้วชุดดับของหน้าที่หน้าก็ออกมาใช้นะคะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่สูตร มันจะมีอยู่สี่สูตร แล้วมันเป็นสูตรที่แบบว่าก็โอเคนะคะ เป็นสูตรที่แบบว่าก็โอเคนะ อืม มันเป็นสูตรที่ใช้ได้อยู่นะ ก็ก็น่าจะใช้ได้นะคะ <laughs> ก็น่าจะใช้ได้ <laughs> พูดเองเออเองนะคะ <laughs> มันก็น่าจะใช้ คือมันมันเดินดีนะคะเพื่อนๆพี่ แต่วันนี้นะคะ นาคขอดับอย่างนี้ให้ก่อนเนาะ แต่นาคก็ยืนยืนที่หลักเดิมนะคะ เนี่ย หลักนี้ไม่เปลี่ยนนะคะ เอา อันนี้ยังไม่ได้เขียนเลยว่าเป็นชุดวัดใจเดี๋ยวนะคะ อืม คือหน้าก็รีบลงเนาะ ทำเสร็จ ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรีบลงหน้าก็เลยไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าขอเขียนแป๊บหนึ่งวัดใจ โอเค แล้วก็งวด สิบหก โอเค นี่ค่ะ คือมันต้องเต็มสูตรเอ้ยมันต้องเต็มเต็มนะคะ <laughs> ถ้าขาดชุดวัดใจไปนี่ไม่ได้เลย <laughs> นาคทำเสร็จแล้วนาก็ลืมเขียนอันนี้นะคะ วัดใจบนนี่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ หลักเลขที่นาคเอามาเด่นนะคะ มีหนึ่งมีศูนย์มีสองมีเก้าแล้วก็กันสามจริงๆแล้วถามว่ามันเยอะไหม ถ้าในความรู้สึกของหน้านะคะ ถ้ามันเน้นได้ว่าเป็นบนก็คือบน ถ้ามันเน้นได้ว่าล่างก็คือล่าง ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอกค่ะ ใช่ แต่ถ้าเราซื้อเป็นนะ ถ้าเรา อ่าเขาเรียกเขาเขาไม่ได้เรียกว่าซื้อเขาเรียกว่า ถ้าเราเอาแบบคะแนนเป็นน่ะเนาะ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนาคจะดับให้อีกนะนาคจะดับให้อีกแต่นาคขอไปทำตอนที่ว่าหวยจะออกนะคะเนาะ ดับนี้คะนี่ดับ นาคจะใช้สี่สูตรนี้นะคะ เนี่ย นาคจะใช้สี่สูตรนี้ นาคจะใช้สี่สูตรนี้นะคะเนาะสูตรเนี้ยนาคเคยลงอยู่นะ เนาะก็ไม่เป็นไรอันไหนที่ทำลงก่อนได้นาคก็ทำลงให้นะคะแต่ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะแต่ถามว่านาคมั่นใจขนาดไหนคือทุกอย่างคือนาคก็มั่นใจในสูตรของนาคนะคะ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนาคชอบดับอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่ดับตามนาคก็คือเอาตามนั้นเลย ถ้าไม่ดับตามนาคก็คือเอาตามนั้นจริงๆแล้วเจ็ดแต่งวดที่แล้วนาคก็บอกถ้าไม่ดับตามนาคก็คือให้รูดตามหลักเลยแค่นั้นมันก็คือได้แล้วใช่แต่คือนิสัยของนาคก็คือจริงๆก็คือ คือที่ที่นาคเอาดับมาเนี่ยคือมันเป็นดับมาจากสูตรเอ่อ อะไรดิ ดับปักหลักสิบดับปักหลักหน่วยอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ก็เอาเอาหลักเลขที่มันชนเป็นตัวดับเนาะ แต่มันก็มาเป็นตัวเกิดแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะใช่ทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตร วันนี้นะคะก็ชุดนี้นาคก็ทำให้ดูประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนาคจะเอาดับเดี่ยวมาดับให้ทีนึงเนาะ หลักเลขเด่นก็คือหนึ่งมีศูนย์มีสองมีเก้าแต่นาคชอบนะคะ คือมันมีที่นาคชอบอยู่อยู่แค่ตัวเดียวในเนี้ย ถ้ามันดับตามที่นาคทำไว้จริงๆนะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ห้า หนึ่ง อืม มันก็จะเหลือไม่เยอะค่ะ ถ้าเราเอาดับมาดับแล้ว อืม เดี๋ยวก็รอดับเดี่ยวเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปวิดีโอนี้นาก็ฝากเพื่อนๆพี่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นแรงใจ แล้วนาก็ฝากเพจแล้วก็เฟซของนาด้วยค่ะ ในเพจในเฟซก็เป็นสินค้าที่ร้านลงนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้วิดีโอนี้นาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเนาะ เพราะว่ามันก็สิบกว่านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะเนาะ ถ้ายังไงก็สวัสดีนะคะ